Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีแนวทางวันที่ 1 มิถุนายนมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวันที่ 31 กันก่อนนะทุกคนนะคะ 31 นะคะ แนวทางฮานอยของเราเป็นยังไงกันบ้างนะ ผลมาดูกันนะคะ 56618 นะสำหรับพิเศษนะคะ 56618 เราก็ มี 6 ทุกคนเด่นนะคะ 6 กับ 1 ทุกคนเด้งบนล่างนะคะ เด้งบนล่างสำหรับสายรูดนะ สายเจาะขออภัยจริงๆนะคะ เรามี 65 ตรงนี้เนาะทุกคน อ่ะ สายรูดสายวิ่งก็ถือว่าปังอยู่นะคะ นะคะ แล้วก็ปกตินะคะ 834 83466 นะคะ สายรูดก็ปังอีกทุกคนมา 6 นะคะ มาล่างอีกนะ เด่นแบบ เดี๋ยวนี้เด่นแบบไปดีมากนะคะ ตัวเด่นนะ ไปกันต่อค่ะนะ VIP 830 พระเอกของเรามาแล้วทุกคนตัวเจาะ 83093 นะคะ 93 แล้วต้นบ้านเจาะตรงๆกันตรงๆให้ตัวนี้นะคะ 193 นะคะ เราได้เจาะไปตัวนึงเนาะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ พอไปวัดไปวาทุกคนพอได้ลุ้นตัวเจาะนะคะ ก็คือบางคนบอกว่าฮานอยทดแทนมา27ทุกคน2คือฮานอยทดแทนเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าเขาออกเวลาอะไรแล้วคือทดแทนอะไรยังไงแล้วต้นบ้านก็ไม่เข้าใจนะคะ คือรู้แต่หลักๆก็จะมีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน4D เมื่อวานนี้ออกอะไรอ่ะทุกคนลืม15ไหม จำได้ว่าน่าจะ15ไหมไม่แน่ใจนะคะ 4D ลืมดูทุกคนนะคะสำหรับวันที่31ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับหวยรัฐบาลอ่ะแล้วต้นบ้านลงในคลิปที่แล้วแล้วนะคลิปที่แล้วแล้วต้นบ้านแปะรูปให้นะคะ ก็คือให้ทุกคนตามพี่น้อง69ทุกคนพี่น้อง69คือตัวไหนบ้าง เดี๋ยวนะมีอันนี้ไหม พี่น้อง69ก็จะมี56 59นะคะ67 97 68 98 06 09แล้วก็69นะทุกคนนะคะ ชุดรัฐบาลนะคะ ที่ต้นบ้านลงในห้องนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นชุดนี้เลยแล้วต้นบ้านให้ลองตามอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วต้นบ้านก็พาตามชุดนี้นะคะพี่น้อง69นะทุกคนเดี๋ยวจะเขียนให้แป๊บหนึ่งนะคะ คือ เมื่อวานนี้แปะรูปให้แล้วนะคะสำหรับคลิปเมื่อวานนี้ถ้าใครดูก็นี่นะคะพี่น้อง69ก็จะมี56 59 67 97 68 98 06 09 69นะคะอันนี้คือรัฐบาลนะคะแนวทางนะคะทุกคนนะก็ชอบก็เอาไปปรับใช้ได้ไม่ว่ากันนะแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะแล้วต้นบ้านก็ไม่ได้ทำเป็นจริงจังนะสำหรับแนวทางหวยไทยก็เห็นแนวทางเลขมองแนวทางเลขมากกว่าค่ะไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะคะก็จะประมาณนี้ยังไงก็ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปกันต่อทุกคนมาดูฮานอยของเรากันต่อนะทางค่อนข้างยากแต่ว่าเราก็สู้ต่อไปนะคะสู้ต่อไปเราก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะทุกคนว่ากันไป ลุ้นหวยไทยลุ้นหวยลาววันนี้ชนเยอะนะทุกคน วันนี้ชนเยอะนะคะยังไงก็พิจารณาแล้วก็ ระวังด้วยนะคะชนเยอะหน่อยก็เอาสักทางนึงนะคะ เอาล่ะนะก็จะได้9 8 9 8 7นะคะ9 8 7 3 2 1สำหรับแนวทางในวันพรุ่งนี้นะคะ เรามาเจาะกันก่อนนะก็จะได้93 92 91เดี๋ยวนี้จะมีตัวกันแล้วก็3ตัวให้ด้วยนะคะ83 82 81 73 72 71นะคะสำหรับตัวเจาะ9ชุดก็จะมีประมาณนี้ให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะไปปรับใช้ดูนะแล้วต้นบ้านก็ ไม่สามารถทำให้มันเข้าทุกฮานอยได้ทุกคนช่วงที่สูตรเดินดีมันก็เข้าดีมากนะช่วงนี้ก็สถิติของเรามันก็อาจจะไม่สวยมากแต่ว่าก็พอไปไปวาได้นะคะทุกคนนะ มาดูตัวเด่นกันดีกว่าแล้วต้นบ้านคิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งนี้แหละค่ะ8 1เด่นนะคะ เด่น ในวันพรุ่งนี้นะคะเด่น8และ1 8 1ในวันพรุ่งนี้มีชุดไหนบ้างนะคะก็จะมี83 82 81ทุกคนมันมองไม่ค่อยชัดเนาะ อ่ะ83 82 81นะคะแล้วก็หลักหนึ่งก็จะมี91 81 71นะคะ มันมาเบิ้ล2ที่เลยเนาะเมื่อวานนี้นะคะระวังหวยไทยเบิ้ลนะทุกคน ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ เอาละนะคะสำหรับตัวกันเราต้นบ้านขอกันเป็นหลัก9ให้อยู่แล้วนะคะก็จะเป็น6ก็จะเป็น3 6 2 6 1 6นะคะตัวกันก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ3ตัวเดี๋ยวลองจับ สัก5ชุดเนาะนะคะก็เอาตามตารางเลยละกันนะคะ2 7 8 2 7 8 2 1 8 2นะคะ2 7 1 2 7 7นะคะหรือ2 1 1ก็ว่าไปทุกคน2 7 7เนาะ ก็จะเป็น3 8 6 3 8 9นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ6ชุดนะคะยังไงก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะก็จะมีเท่านี้ทุกคนนะแนวทางนะคะยังไงก็พิจารณาดูแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงทางเท่านั้นเลขก็มีเข้าไม่หลุดนะคะยังไงขอให้ทุกคนมีสติมีสถิติเป็นของตัวเองด้วยพิจารณาดูนะคะแล้วต้นบ้านก็ฝากไว้เท่านี้นะขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และต้นบ้านด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนเรามาลุ้นกันต่อนะสวัสดีค่ะ